สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยครับผมหวยฮานอยให้เด่นตัวเดียวกับตัวเจาะเจ็ดหาง วันที่สี่ วันที่สี่เดือนสิบปีหกเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมมาเริ่มจากฮานอยแรกฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับผม พิเศษนะครับผมให้สอง สองศูนย์ ปากกาปากกาหมดแล้ว <coughs> สองศูนย์สองเจ็ด สองเก้าครับผม สองแปด สองห้า สองแปดสองห้าสอง หกตัวเดิมกันสองสาม ขอให้มีมาครับผมขอให้มีสองมา ตัวเน้นนะครับผมสองศูนย์ สองเจ็ดสองเก้า แล้วก็สองแปด เน้นสี่หางนะครับผม จอเจ็ดหางเน้นสี่หาง ต่อไปมาดูฮานอยปกติครับผม วันนี้ขอให้ไหลสองนะวันนี้ สองครับผม วันนี้นะวันนี้ฮานอยกับหวยลาวนะต้องออกคล้ายๆกันแน่นอนนะ จริงๆนะลองลองสังเกตดูฮานอยเลย ต้องออกคล้ายๆกันแน่นอน มีสองเก้าครับผมสองแปด สองหก สองเจ็ด สองสี่ สองห้าครับผมแล้วก็สองสาม กันสองสาม ตัวเน้นนะครับผมสองเก้า สองแปด สองหก แล้วก็สองเจ็ดครับผม สองเก้าสองแปดสองหกสองเจ็ดนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี สี่ ทับสี่ทับหกเจ็ด เด่นสองนะครับผม สองนะครับสองห้าครับผม สองหก สองแปด สองสี่ สองเก้าสองหนึ่ง สองสาม สองห้าสองหกสองแปด สองเก้า เน้นสี่หางนะครับผมนะ สองแน่นอนวันนี้นะ มีสองมาแน่นอน ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น เฉพาะกิจ เฉพาะกิจไม่ได้ให้ตัวเดียวนะครับผมยังให้สองตัวนะเฉพาะกิจนะ สองตัว ฮานอยกิจเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจ สี่ทับสิบทับหกเจ็ด เด่นนะครับผม อืมเด่นนะเด่นห้ากับสี่ ห้ากับสี่ห้าหก ห้าศูนย์ห้าเก้า สี่หกสี่ศูนย์สี่เก้า ตัวกันนะครับผมห้าหนึ่งสี่หนึ่ง ห้าสองสี่สอง ตัวเน้นนะครับผม ห้าหกห้าศูนย์ห้าเก้าสี่หก สี่ศูนย์ อ่ะก็ได้เท่านี้ครับผมสำหรับฮานอยของวันที่สี่ จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ดู <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ